ครับ พระทรงเหนือหัวพระดำรัสเพิ่นตรัสไว้เศรษฐกิจพอเพียงจะคอยเลี้ยงชีพง่าย อย่าฟุ่มเฟือยฟุ่มฟายเห็นเขามีก็อยากได้เพื่อเยี่ยงดอกยางเขา แม่นบอกพี่น้อง และส่งเสริมการปลูกพืชผักที่เฮาปลูกอยู่แล้วขยายต่อให้มันหลาย มันมากมายหลายแนวกินดอกอยู่ขัวจนเหลือล้น ปลูกกันไปให้มันหลาย ให้มันรับไปน้ำหัวแต่ละขั้วขอให้ได้นอสิบเออเออเอออย่าง ห้องมาสร้างวัฒนธรรม มาเข้าสู่นวัตกรรมนำหมู่ชาวพี่น้องเจริญคือ ผู้สู่คน และสร้างชุมชนให้มันเป็นสีเขียว ให้มันลดเดือโลกร้อนยามพักผ่อนในนอนดี มีเวลาให้เฮาคิดให้จื้อจำโนเอาไว้ มาเว้าเรื่องสมุนไพรภูมิปัญญาของชาวบ้านเป็นอาหารดอกจานเลิศ ซอยรักษาให้พี่น้องให้ดีได้ ผู้สู่คน และในร่างกายของเฮามีสารพิษเด้อมากล้นสะสมกันเป็นกรดด่าง กินข้าวเมาข้าวหางทั้งข้าวเหนียวปั้นจำ พวกเขาหม่ำตั้งแต่สารเออ เฮ็ดให้คนเจ็บป่วย เป็นอาเหิมเด้อเติมเธอจังเฝ้าแล่นไปโรงหมอ พอกันที่กับสารพิษให้ซอยหาหนอทางแก่ เดี๋ยวนี้แม่โคกหนองนากำลังรุ่งอยู่ปรับปรุงการเกษตร ปลูกพืชผักทำน้ำหมักไว้เสียเทียแมลงร้าย ก็ภายนี้ นี่ละพวกพี่น้องมีตั้งแต่ดอกแนวดี เป็นวิธีของชุมชนให้จื้อจำเอาเด้อเจ้า ให้มาพากันเข่าเอากันมาจัดตั้งกลุ่ม ให้มันได้ร้อยละเก้าสิบของครัวเรือนพร้อมกับทั้งหมู่บ้านเฮาสิได้ อยู่สบาย อีกอันหนึ่ง เฮาเหลือกินจังคอยขายย้ายไปให้พี่น้องตลาดใหญ่ในชุมชน ในตำบลของเฮามีพืชพันธุ์เหลือหลายมากมายจนเหลือล้น แล้วตกกลางคืนกรีดยางตกกลางวันมาทำนาขายเข่าเอากันมาจัดตั้งกลุ่ม เฮามาสร้างวัฒนธรรม มาเข้าสู่นวัตกรรมของพ่อหลวงเพิ่นตั้งไว้เฮาสิได้อีแม่นอยู่สบาย คันเจ้าเลี้ยงควายดอนให้เป็นโตเขาคำ คันเจ้าเลี้ยงควายดำใต้ลางเฮายังมีขี่ปุ๋ยอินทรีย์ยังมีค่า ท่านนายอำเภอพร้อมเจ้าหน้าที่ของพ่อชอเพิ่นนำพาพัฒนาหมู่บ้านเออเออ ให้เฮาได้ อยู่สบายเอาเมืองบ้าน จังจะเลินนอคนฟังอ้อยอ้อยเอ้ยอ้ออ้ออ้อยนั่นละนะ โจะโจะไว้โจะดีท่านไม่ได้ก่อนตอนหน้าผมยังสิกวงโกหลังพี่น้องของผมเออ
โอ้ย